ครับต่อไปวิธีการเลือกของพิซซ่าที่คุณชื่นชอบนะครับคือข้อที่ 1 คือ เลือกแป้งขอบชนิดนะครับ หนานุ่มบางกรอบนะครับ extreme cheese แล้วก็ลักษณะ จากนั้นเราก็มาเลือกหน้าของพิซซ่านะครับ ก็จะมีหลายหน้านะครับ หน้าหมวด deluxe นะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ราคาเท่านี้นะครับ หมวดที่ 2 ก็คือหมวดซีฟู้ดนะครับ เลือกไม่ยาก บางคนก็เลือกยังไม่ถูกนะครับ ในแก่พวกซีฟู้ด แบบที่ 3 จะเป็นหมวดแบบคลาสสิกนะครับ ในการเลือกพิซซ่า
ร้านกินอยู่ไหนพี่นี่เดี๋ยวผมไปบางแป๊บกัน เร็วบางแป๊บซอย11อยู่ไหนพี่บอยรู้จักไหม ครับพี่บอย ครับครับ
ก็จะมีชุดจัมโบ้นะพวกที่
โอเคครับพี่เดี๋ยวแป๊บเดียวผมไปนะครับ
เสริมนะครับ มีอะไรบ้างไก่สามรสครับ super deluxe
ขับไปหลังร้านเลยใช่ไหมพี่บอย ขับไปหลังร้านเลยใช่ไหม เอาเดี๋ยว นี่แอดไซน์แล้วอ่ะแล้วอันไหนล่ะพี่แดงนี่
สปาเกตตี้นะครับ 99 บาท
ไม่นี่ผมแอดไซน์คุณเจตบางแป๊บตัว
หมวดสลัดก็มีนะครับ การ์เด้นสลัด 99 บาท
นี่ไหนอ่ะ
สลัดกุ้งก็มี
มันเป็นร้านอะไรพี่บอยรู้จักไหม
อีกประมาณกี่นาทีครับ